อะไรไหม โอ้ ฝั่งนั้น บราว ไหน เห็นหลังคาวัดไหม ถ้าคิดว่าลึกไหมเนี่ยพ่อ
ลึก
คิดว่าลึกจนว่า คิดว่าไม่มีใครกล้าว่ายเลย เอามาอย่าเดินไปอุ้ยมานั่ง นี่มานั่งนี่มา
อย่าเดินไปใกล้เดี๋ยวตกเจ็บ ตกตายเลย